สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะตัวนี้จะเป็นงานใหม่จาก JUJUTSU KAISEN นะฮะจากรุ่นอะไรเอ่ยอันนี้ผมจะเรียกคล้ายๆเป็นของอ่า Amazing ของ My Hero เนอะตัวนี้ก็คือจะเป็นมากินั่นเองนะฮะนี่สาวแว่นของเรานั่นเองนะฮะอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนี่ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนี่เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะมากิเนี่ย แต่นะฮะเราไปติดตามกันข้างหลังรอดูกันในเมะเลยฮะฉากนั้นของมากิ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นมาเป็นถุงอย่างนี้เลยฮะตัวเนี่ยเขาจะมาเป็นตัวเต็มนะฮะเป็นเต็มช่องหมดเลยแล้วก็แยกหัวแล้วก็มีเป็นอาวุธฐานแล้วก็เสานะฮะแบบนี้นี่ อ่ะก็จะแยกอาวุธออกมาค่อนข้างหลายช่องเนอะนะเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่ามา ตัวฐานนะครับจะเป็นวงรีสีดำทึบนะฮะแบบนี้มีปั๊มอยู่ตรงกลางตรงนี้ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูเสียบเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ เสา นะฮะนี่จะเป็นเสาแบบนี้ แล้วก็จะมีอาวุธอาวุธเนี่ยเขาจะแยกออกมาเป็นสองส่วนนะฮะเดี๋ยวเราหยิบให้ดูเขาเรียกอะไรทวนเหรอหรือง้าว นี่มันจะเป็นลักษณะตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะฮะส่วนตรงนี้นี่ ตัวปลายทวนเนี่ยจะเป็นลักษณะออก เป็นสีเงินแล้วก็ไฮไลท์สีดำด้านหลังนะฮะค่อนข้างทำออกมาได้โอเคเลยนะสีตรงเนี้ย ตรงนี้คือเหมือนจะเป็นขน เหมือนถ้าจะไม่ผิดมันเอาไว้ถ่วงน้ำหนักหรอหรือว่ายังไงอันนี้ก็จะมีเป็นเชือก แบบนี้นะฮะด้านหลังแต่คล้ายเป็นไม้นี่จะมีเดือยเสียบอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมือนคล้ายๆโซ่อะไรประมาณนี้นะฮะเป็นห่วง นี่ลักษณะจะออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ลงสีสวยอยู่ตรงนี้เป็นตัดทองมาด้วย อ่ะส่วนตัวกับหัว หัวเนี่ยก็คือผมเขาจะเป็นสีเขียวเนอะแล้วแว่นเนี่ยจะเป็นสีม่วง เนอะลักษณะแบบนี้ นี่ ผมเขียวแว่นม่วงรายละเอียดค่อนข้างโอเคเลย อ่าหน้าเขาเนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่าตัวแว่นไม่มีกระจกนะฮะ หล่นหายเหรอไม่มี <laughs> ไม่มีกระจกใสนะฮะเป็นเหมือนโครงโครงแว่นอย่างเดียวนะฮะคือเขาไม่ได้มีกระจกครอบอยู่ตรงแว่นด้วยนะ เอออันนี้ตลกดี <laughs> หรือจริงๆแล้วมากิไม่ได้ใส่แว่นที่มีกระจกนะใช่ไหมผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วย อ่าผมก็จะเป็นสีเดียวโทนเดียวแบบนี้นะฮะแว่นสีม่วงหน้าตาก็จะแบบมองข้างประมาณนี้นี่ ส่วนตัว ตัวก็จะมาเป็นเต็มๆนะฮะ ชุดจะเป็นแบบกระโปรงนะฮะ แล้วก็ตัวชุดจะเป็นสีออกน้ำเงินเข้มเป็นสีกรมไปเลย นะฮะ ใส่ถุงน่องออกโทนสีม่วง นะฮะ มืออะไรประมาณนี้เลย อ่ารองเท้าจะเป็นบูทหนังสีดำประมาณนี้ มีปั๊มอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ นี่ ชุด นะฮะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนของ เขาจะใส่เป็นตัว อ่า ตัวด้ามอันนี้อยู่มือนี้เนาะ เราก็จะใส่ผ่านมือเข้าไปก่อนเนาะ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ อ่า จะเสียบอยู่ที่ อ่า ตรงเดือยเนี่ยจะเสียบอยู่ปลายแขนตรงนี้นะฮะ ด้านนี้ ด้านนี้ นี่ แล้วก็ไปติดกับ ตัว อืม ปลายดาบตรงนู้นเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้ นี่ นี่นะฮะ ตัว ตัว ตัวเดือยจะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ อันนี้เขาก็จะเสียบเข้ากับฐานของตัวง้าวเนาะ ทวน ง้าว ง้าวทวน สักอย่างหนึ่ง นี่ อ่า พอใส่อาวุธแล้วค่อนข้างสวยนะ คือมันดูมีมิติอะไรเลย ส่วนเสา เสียบข้างล่างขึ้นไปเนาะ อ่า เดี๋ยวดูก่อน มองไม่ค่อยชัด นี่ ตัวเสาจะอยู่ด้านล่างของ อ่า อาวุธเขานะฮะ ตอนนี้ก็คือจะเสียบเป็นเหมือนลักษณะตัว ยู แบบนี้ นี่ นี่ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูเดี๋ยวมา นี่ ค่อนข้างโอเคเลยตัวนี้ นี่ รายละเอียดดีฮะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูใหญ่ขึ้นเนาะ อ่า ตัวค่อนข้างใหญ่กว่างานคล้ายๆที่เป็นเหมือน ดี เอ็กซ์ เอฟ นะ นี่ แล้วน่าจะเป็นมากิตัวแรกๆเลยมั้งฮะ ที่ออกมา น่าจะใช่นะ นี่ นี่ โอเคฮะ ตัวนี้ความสูงเนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่ที่ สิบหก เซนนะฮะ นี่ ตรงนี้ถึงปลายผมเนี่ยจะอยู่ สิบหก เซน ก็ถือว่าไซส์ค่อนข้างโอเค แต่ว่าอย่างว่าฮะ มันเป็นเหมือนท่าแบบกำลังย่ออยู่ ก็เลยดูอาจจะไม่สูง ส่วนความกว้างของง้าวเนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่ ยี่สิบ เซนนะฮะ นี่ ตัวง้าวนี้กว้างอยู่ ยี่สิบ เซนนะฮะ ก็ลองวัดขนาดตู้ให้โอเคดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าใส่ได้ไหมเนาะ นี่ แต่รายละเอียดตัวนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะฮะ นี่ ใครชอบตัวมากิตัวนี้ผมว่าห้ามพลาดเลยนะฮะ ถือวันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะ ที่ร้านยังพอมีเหลืออยู่นะฮะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจของ OHHO TOYs ของเราได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ